ก็เอาหมอนไป
ต้องเอา bean bag หรือ อะไรมา
Bean bag เอาไปทำเป็นเหมือนโรงพยาบาลนะครับ
เออเออเออ
นะครับแล้วก็แบบนั่ง
เอาถุงยาที่เป็นโรงพยาบาลมาตั้งไว้
มันต้องให้เออเห็นหน้ามิกกี้อะอาร์ม จะนั่งยังไงวะที่ที่คนดูเห็นหน้ามิกกี้ด้วย
ยังไงดี เพราะเราต้องวิ่งหนีอย่างนี้เอียงหน้า
ปึ๊บ ต้องเอียงอะมิกกี้เอียง
ให้เขานั่ง
เออโอเคถูกต้อง
นอนไปก่อน
เอา bean bag มาทำให้มันเป็นอย่างนี้ได้ป่ะคะ
เป็นแบบเป็นโรงพยาบาลอ่ะทำแบบเป็นเตียงโรงพยาบาลเลย
เออเตียงให้มันอย่างนี้ขึ้นมา
เออ
เออจะได้
อืม
จะได้
รู้ว่า
อืม
เห็น
เออ ต้องจับมือฝั่งที่มันมีแหวนปะ
นอนอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องแหวนแหวนข้างเออ
อ่าเออรอนอย่าเพิ่งรีบตื่นลูกให้เขาแบบว่าเราหลับอยู่หลับหมดแรงอ่ะหมดแรงเลย
อ๋อ หมดแรงเหมือน
อ๋อให้รอน
แล้วเขาตื่นก่อน
กันเลยใช่ไหม
หลับอยู่
เขาตื่นก่อนแล้วให้เขาขยับอะไรสักไอ้นั่นต้องให้รู้ว่าเขาตื่น
อ๋อ อ๋อ เราเราก็หลับอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับเราก็หลับอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่
ซับมันรอน
อ๋อโอเคซับมาอ่าอย่าเพิ่งเรียกซับมันรอตอนแรกตอนแรกยังไม่เห็นหน้าเห็นตาใครเลยไม่รู้เราแค่แบบกำลังปรับโหมดของตัวเองแบบเครื่องมัน error อยู่กำลังแบบว่าบูตเครื่องใหม่แล้วมาเสร็จยังไม่รู้เลยว่าใครเราขยับตัวยังไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างด้วยซ้ำแต่เออแต่แต่เขาเขาเห็นการขยับตัวปึ้งเออพอขยับตัวเสร็จปึ้ง
สะดุ้งออกไปก่อนนะ
ถึงได้มีช่วงเวลาหันมาประสานสายตากันพอประสานสายตามิกกี้ทำหน้างงไอ้นี่คิดว่าตกใจรีบถอยออกไปก่อน
เออ
นะเออยังยังไม่เรียกชื่อเลยตอนแรกอ่ะเนี่ยครูถึงบอก
อ๋อทำหน้างงใส่ก่อนใช่ไหมครับโอเค
reaction สำคัญ ปึ๊บ เห็นเห็นเขาตกใจเออเออ มันหน้าเหมือนแบบอื้อ แบบใครหรืออะไรแบบเนี้ยกำลังใคร
ไม่ไม่ไม่ Oh my god ซูมนะ
คือคือวงบางยา หนูเรียกชื่อก่อนปะ
แล้วพูดชื่อแรงคะครู
เออใช่ต้องพูดชื่อแล้วเดี๋ยวนะ
เรียกชื่อก่อนปะเรียกชื่อก่อนปะตอนเดินออกไปแล้วแล้วก็เราก็ตกใจ
ปึ๊บพอลุกมา
ก็มันร้อน
โคยูทาคุวานามิ
Oh my god so much ครูเตีย กูแม่โซโล
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อโอเคต้องมีประโยคทำนองนี้พอเห็นพอพอปีกไปเสร็จปึ๊บ มิกกี้ยังทำหน้างงๆอยู่กำลังพยายามคิดเดี๋ยวนะเมื่อกี้งงแรกนะกับงงที่สองพยายามคิดรอนเหมือนออกตัวโอ้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
เป็นอะไรเนี่ยนะครับ
ไม่ต้องกลัวนะ
อ๋อมีกุลันปุระนะปุระนะปุระนะ
ใช่ไม่ไม่ต้องกลัวนะว่าจะทำอะไรมิกกี้ก็อ้าวคราวนี้ปรับโหมดได้อ้าวทำไมต้องกลัวว่าทำอะไรด้วยอ่ะ
ปุระนะนะ
ทำไมเออเออไม่โหตอนนั้นไม่
โคย
เออเออใช่มิกกี้ก็งงแล้วก็ถึงเรียกว่า ซัมมันรอน หลังจากที่รอนพูดว่าไม่ต้องกลัวนะว่าจะทำอะไร ซัมมันรอน
유크나 다 다 다 오다 소다 주노나 주그원다 히라
Oh, oh my god, Musomano.
다
โอเคคราวนี้เรื่องทิศทางที่จะให้เห็นหน้ามิกกี้ด้วยอาจจะต้องหลบมาด้านนี้เบี่ยงเบี่ยงเพราะว่าไม่นั้นไม่เห็นหน้ามิกกี้โอเค
유크나 또 다
Oh, my god, so.
ค่อยๆขยับลุกขึ้นลูกค่อยๆลุกขึ้น
Oh, my, someone on.
ได้ยินเรียกชื่อเป็นยังไง
Oh my god, Somano.
주그단 그누마나 규마 사나
Oh my god, so mana like
หน้าด้านนี้หน้าด้านนี้เออ
그냥 주나 소가나
อ่าโอเคที่รักก่อนที่พี่ปั๊มจะเข้าเดี๋ยวครูต้องบอกให้หนูขยี้ตรงนี้ก่อนปุ๊บเสร็จปุ๊บซัมมันรองโอ้โห เรากับได้ยินเสียงสวรรค์เลยนะคำนี้ฮะจำได้เหรอ ยังไม่เชื่อหูตัวเองเขาอาจจะเรียกอีกครั้ง เอ่อซัมมันรอน ครั้งที่สองเฮ้ย เออ เอออาจจะเรียกซัมมันรอนนะตอนแรกซัมมันรอนเฉยๆนี่ตกใจไปก็
ถ้าทำให้กินเป็นอย่างนี้นะ พี่ก็จะขอดูแลกินไปตลอดชีวิต
จบ
เลยกินจัง
กินเขาเออ
โฮชินะโฮชิกะ
มาเลยก็เลย
โฮชิเอ คุณใช่ปะ
โอ้ดีไซน์ของมันนะ
อย่ามีคนพิการกับกินเลย
เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ของเห็นไม่อยากให้ใครเกิดหรอก
อ่า อ่า คุณก็สตา โฮชินะโฮชิกะละ กินบอกอย่าอย่ามีอย่ามายุ่งกับคนอย่างกินเลย
เออ อ๋อกินไม่ต่อเลยกินก็บอกอย่ามายุ่งกับคนอย่างกินเลยอย่ามายุ่งกับคนพิการ
เออ แล้วคือพูดไปหันหน้าไปนู้นอ่ะ
เดะ โน โนซาลันโทมา เดกานี้
그리고 창문은 스테라 인식이 있는 스테 โอ้ยโทษตัวเองเลย
อ๋ออย่าโทษตัวเองเลย เด้นอนดิสนะ
스테라 시만데 무시게 사랑해요 세계다 호시나 세 ก็
จบ
เออ
รู้แล้วพี่พูดว่าอะไร
พูดอะไรวะ
จะดูแลไปตลอดชีวิตอะไรสักอย่าง
ไม่รู้อะมั่ว
ว่าแบบว่าจะรักอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เอาตั้งแต่ต้นใหม่เลยนะ
ใช่ค่ะ ลืม โอ้ยเจ็บ จับผมบ่อยมันก็ร่วงพี่
ไม่ร่วง
อย่าไปกังวลมันดิค่ะยิ่งกังวลมันจะยิ่งร่วง
มันคันอะ
ฮ่า ไอ้ปอต้อเดี๋ยวสินะ เอ๊ะ ดาสิ เอ๊ะ ผมมาเอ๊ะ
ชั่วโมงให้โย
เอ้ย เดี๋ยวหน้า
คุเรเซนา
เดซี่
โฮชิมาลาโย
นะ เดซ่า ไอ้
โอ
เอ้ย
후시나
เอ้ย โอ้ ไอ้เอ้ยเอ้ยนั่น
후 타
เอ๊ะไม่ก่อน ได้ ได้เหรอ
후시가라 후시나 마스타
ต่อลิซ่า
루크소
เด้ ต่อสาม
루크소
อ้าย เฮ้ย อ้าโอ้ย
우시나
เออ
제시 카
โอ้ ดดาลิซ่า
우시데라
เอ๊ะ
키로소
ดอกัสนะ
키로소
อืม โอ้นะ โอ้อ่ะ โอ้ เจ
우시게라
โตลู ลานะ เออ ไหวไหมพี่ หนักไหม
นะ
โอ้
อาจจะแวะกอดกันอีกก็ได้หรือ
欲しいならした。
No, this order.
欲しいやつとべだすか。こっちまだ。
Do, do, do this story? ใช่ไหม
ต้องแบบโวยวายก่อนโวยวายเลย
อ๋อโวยวายใช่
ผู้หญิงนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ได้โรซาโดนี่ซานี่เนาะคารินทันนี่
เฮ้ยทำไมอ่ะกูไม่รู้เปิดที่วิ่งวนไปวนมาน้องนั่งรถไฟ
ไปไหม ไปไหม
โอ้ไม่ใช่หยุดก่อน